สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาตั้งค่าเครื่องมือตัวใหม่นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆครีเอเตอร์หลายๆคนน่าจะได้เครื่องมือตัวนี้มาน่าจะเกือบๆทุกคนนะครับ คือเครื่องมือการเป็นพาร์ทเนอร์แอฟฟิลิเอตนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอป Shopee สมัครสมาชิกแล้วก็ผูกบัญชีให้เสร็จเรียบร้อย เพื่อเวลาที่เราลิงก์สินค้ามาแปะภายในโพสต์ของเรา แล้วเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่น ทาง Facebook ก็จะได้โอนเข้าบัญชีเราถูกต้องนะครับพี่น้องครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอป Shopee เสร็จเรียบร้อยเราก็เปิดเข้าไปแล้วก็สมัครสมาชิกผูกบัญชีธนาคารให้เสร็จเรียบร้อย เพื่อที่เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ วิธีผูกบัญชีเราก็เสิร์ชหาตาม Google ได้เลยนะครับ จะมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่เขามาสอนวิธีติดตั้ง แล้วก็วิธีผูกบัญชีธนาคารนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่า Shopee เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิด Facebook โปรไฟล์ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ คลิกเข้าไปที่เครื่องมือการเป็นพาร์ทเนอร์แอฟฟิลิเอตนะครับ ทางระบบก็จะนำเรามาสู่หน้าของแอป Shopee นะครับ แถบเครื่องมือข้างบนก็จะมีคำว่าสำรวจสินค้าและรายการโปรด แล้วก็คลิกเข้าไปที่เริ่มต้นใช้งานนะครับ คลิกเข้าไปที่ดำเนินการต่อ แล้วก็อนุญาตนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ถ้าเรามีบัญชีที่เราผูกไว้กับแอป Shopee แล้ว เขาก็จะลิงก์เข้ามาเลยนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ดำเนินการต่อ ถ้ามาถึงหน้านี้ก็หมายความว่าเราแอดกับแอป Shopee เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกเรียบร้อยเลยครับ ทีนี้เราจะกลับไปดูนะครับ ว่าเราตั้งค่าสำเร็จไหม เราก็คลิกเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพของเรานะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เครื่องมือการเป็นพาร์ทเนอร์แอฟฟิลิเอตนะครับ ถ้าขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ก็หมายความว่าเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเวลาเรานำลิงก์สินค้ามาแปะใต้โพสต์ของเรา ถ้ามีคนมาคลิกที่ลิงก์แล้วก็ซื้อสินค้าของเรา เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากทาง Facebook นะครับ ผมก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้มาหลาย ๆ ตัวจากทาง Facebook นะครับ ยังไงก็สู้ๆเพื่อเงินในอวกาศสำหรับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนนะครับ ที่ยังไม่ได้เครื่องมือมายังไงก็สู้ๆนะครับ สักวันหนึ่งถ้าเราไม่ท้อเราทำสม่ำเสมอทาง AI ก็จะส่งเครื่องมือมาให้เราเองครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ